เรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ผู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเลิศที่สุดในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว เขามีชื่อว่า สูรอัมพัฏฐอุบาสก สูรอัมพัฏฐะเกิดมาในตระกูลเศรษฐี บิดามารดาเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าในนักบวชอัญญเดียรถี เมื่อเขาเติบโตขึ้นก็ยังคงดำเนินตามแนวทางที่ครอบครัวเคยปฏิบัติ คอยอุปถากนักบวชเหล่านั้นด้วยใจเชื่อมั่นและเลื่อมใส แต่แล้วเช้าวันหนึ่ง เหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้น ในเวลาใกล้รุ่ง พระพุทธองค์ทรงใช้พระญาณพิจารณาสัตว์โลกทั้งหลาย และทอดพระเนตรเห็นว่าสูรอัมพัฏฐะมีอุปนิสัยพร้อมที่จะบรรลุไปสู่การเป็นพระโสดาบัน พระองค์จึงเสด็จไปยืนสงบนิ่งอยู่หน้าประตูบ้านของเขา เมื่อสูรอัมพัฏฐะเห็นพระผู้มีพระภาคมาปรากฏที่หน้าบ้าน ก็คิดขึ้นว่า พระสมณโคดม ผู้ละราชสมบัติเสด็จออกบรรพชาจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า วันนี้เสด็จมายืนอยู่หน้าบ้านเรา หากเรานิ่งเฉยเสียก็คงไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เขารีบออกมากราบแทบพระบาท รับบาตรจากพระหัตถ์แล้วอาราธนาให้เสด็จเข้าไปในเรือน เพื่อถวายภัตตาหารอันประณีต หลังจากเสร็จภัตกิจ พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมตามจริตของเขา และทันทีที่จบพระเทศนา สูรอัมพัฏฐะก็บรรลุโสดาปัตติผล กลายเป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา เรื่องน่าจะจบลงด้วยความงดงาม แต่ไม่ใช่เช่นนั้น เพราะยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะพิสูจน์ความมั่นคงแห่งศรัทธาของชายผู้นี้ ฝ่ายมารผู้ชั่วร้าย เมื่อเห็นสูรอัมพัฏฐะพ้นจากอำนาจของตน ก็คิดจะทดสอบดูว่าเขาจะมั่นคงเพียงใด จึงเนรมิตกายให้เหมือนพระพุทธองค์ทุกประการ ไม่ว่าจีวร บาท หรือแม้แต่พระลักษณะ 32 ประการ แล้วมาปรากฏยืนอยู่หน้าบ้านอีกครั้ง สูรอัมพัฏฐะเห็นเข้าก็สงสัย ประหลาดนัก พระพุทธองค์เพิ่งเสด็จกลับไปไม่นาน เหตุใดจึงกลับมายืนอยู่ที่เดิม ธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไม่ทรงทำสิ่งที่คลอนแคลนเช่นนี้ มารในคราพระพุทธเจ้าจึงกล่าวลวงว่า ดูก่อนสูรอัมพัฏฐะ เมื่อครู่เรากล่าวไปผิด ความจริงแล้ว ขันธ์ทั้งหลายไม่ใช่ไม่เที่ยงทั้งหมด บางอย่างเป็นของเที่ยงมั่นคงยั่งยืนก็มีอยู่ สูรอัมพัฏฐะได้ยินก็ฉุกคิดขึ้นทันทีว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ตรัสคำที่เป็นสอง นี่ต้องเป็นมารแน่นอน เขาจึงถามตรงไปว่า ท่านเป็นมารหรือไม่ ใช่แล้ว เราเป็นมาร สูรอัมพัฏฐะจึงชี้หน้ากล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า แม้มารตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่อาจทำให้ศรัทธาของเราหวั่นไหวได้ พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่เราแล้วว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ท่านจงอย่ามายืนใกล้ประตูเรือนของเราอีก จงไปเสียเดี๋ยวนี้ มารทนอยู่ไม่ได้ รีบถอยหายไปทันที เย็นวันนั้น สูรอัมพัฏฐะไปกราบทูลเรื่องทั้งหมดต่อพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคจึงทรงยกย่องเขา สถาปนาเป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศในฝ่ายผู้มีศรัทธาไม่หวั่นไหว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้ชี้ให้เราเห็นว่าศรัทธาที่แท้จริงมิใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่คือศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ศรัทธาที่กลั่นกรองแล้วด้วยเหตุผล และมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งมายาใดๆ ศรัทธาที่มั่นคงต้องคู่กับการใช้เหตุผลและปัญญา คำสอนของพระพุทธองค์ไม่ย้อนแย้ง ไม่เป็นสอง หากมีสิ่งใดทำให้ลังเล ควรตรวจสอบให้ดี เมื่อใจมั่นคงแล้ว แม้มารหรืออุปสรรคใดๆ ก็ไม่อาจทำให้เราหวั่นไหวได้